สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้เล่นเกมอะไรนี้นะ พามาอ่านนิทานก่อนแล้วกันวันนี้ เกมอดัม เอ้ยไม่ใช่ เปิดเสียงหน่อยอ่านกัน
ทารกน้อยและพุ่มไม้ติดไฟ
ฟังกันนะคะ สำหรับคนก่อนนอนได้เลยฟังได้ แป๊บนึงขออนุญาตก่อนนะคะ มาแล้วค่ะ
ทั้งอียิปต์
มาแล้วค่ะ
ฟาโรห์องค์ใหม่กลัวว่าชาวอิสราเอลจะมีอำนาจมากเกินไป จึงบังคับพวกเขาให้เป็นทาสและทารุณอย่างหนัก
ได้
ฟาโรห์สั่งให้ฆ่าทารกชายชาวอิสราเอลทุกคน มีหญิงคนหนึ่งนำลูกน้อยของเธอวางไว้ในตะกร้า และซ่อนเขาไว้ที่ริมแม่น้ำ พี่สาวของทารกคอยเฝ้าดูเขาอยู่ ธิดาของฟาโรห์มาอาบน้ำที่ริมแม่น้ำนั้น เธอพบเด็กทารกและตัดสินใจเก็บเขามาเลี้ยง พี่สาวของทารกนั้นเสนอให้แม่ของพวกเขาเองเป็นคนเลี้ยงดู ธิดาของฟาโรห์ตั้งชื่อทารกนั้นว่าโมเสส โมเสสเติบโตขึ้น วันหนึ่ง เขาเห็นคนอียิปต์คนหนึ่งกำลังทุบตีคนอิสราเอล โมเสสจึงฆ่าคนอียิปต์นั้น แล้วหนีไปอยู่ในเมืองมีเดียน และเป็นคนเลี้ยงแกะอยู่ 40 ปี โมเสสกำลังดูแลฝูงแกะอยู่บนภูเขาโฮเรบ เสียงของพระเจ้าพูดออกมาจากพุ่มไม้ไฟ โมเสส ประชากรของเรากำลังทุกข์ทรมาน เราเลือกเจ้าให้ไปปลดปล่อยพวกเขาให้เป็นอิสระ ข้าทำไม่ได้ โมเสสร้อง เราจะช่วยเจ้า พระเจ้าสัญญา โยนไม้เท้าของเจ้าลงบนพื้น โมเสสก็ทำตาม ไม้เท้าก็กลายเป็นงู เมื่อเขาจับงูขึ้นมา มันก็กลับกลายเป็นไม้เท้าอีกครั้งหนึ่ง เอามือสอดเข้าไปในเสื้อคลุมของเจ้า พระเจ้าบอก โมเสสก็ทำตาม เขาก้มมองมือนั้นก็เป็นโรค เมื่อสอดมือเข้าไปใหม่ มือนั้นก็กลับเป็นปกติ จงไปแสดงให้ฟาโรห์เห็นแบบนั้นแหละ พระเจ้าตรัส ข้าพระองค์พูดไม่เก่ง โมเสสบอก เราจะใส่คำพูดให้กับเจ้า พระเจ้าบอก อาโรนพี่ชายของเจ้าช่วยเจ้าได้ โมเสสจึงไปบอกฟาโรห์ให้ปล่อยชาวอิสราเอลให้เป็นอิสระ พระเจ้าสัญญาว่าจะช่วยโมเสสเมื่อเขาไปพูดกับฟาโรห์ให้ปล่อยชาวอิสราเอลไป ถูกหรือผิด พระเจ้าเตรียมหนทาง
เรื่องต่อมานะคะ เรื่องต่อมาค่ะ
หลังจากที่โอรสของฟาโรห์สิ้นชีวิตในภัยพิบัติที่10พระองค์จึงยอมปล่อยชาวอิสราเอล พวกเขาเดินทางใกล้ถึงทะเลแดง ขณะนั้นฟาโรห์เกิดเปลี่ยนใจอีกและไล่หลังมา เมื่อชาวอิสราเอลเห็นรถม้าศึกของฟาโรห์ก็ตกใจกลัวมาก มีที่แห้งเกิดขึ้น และชาวอิสราเอลก็เดินผ่านทะเลแดงไป สองข้างทางคือกำแพงน้ำ พวกเขาไปถึงฟาโรห์และกองทัพ
ทำไมนะคะทุกคน
มีที่แห้งเกิดขึ้น และชาวอิสราเอลก็เดินผ่านทะเลแดงไป สองข้างทางคือกำแพงน้ำ พวกเขาไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัย ฟาโรห์และกองทัพไล่ตามมาถึงทะเลแดง พระเจ้าบอกกับโมเสสว่าให้เหยียดมือออกไป แล้วน้ำก็ไหลกลับมาเหมือนเดิม ในที่สุดฟาโรห์และกองทัพทั้งหมดก็จมน้ำตาย มีที่แห้งเกิดขึ้น
เอาแป๊บนึงมือกับก้อน
ฟาโรห์และกองทัพไล่ตามมาถึงทะเลแดง พระเจ้าบอกกับโมเสส
ไม่เคยดูไปแล้ว
พระเจ้านำคนของพระองค์ผ่านทะเลทราย ทรงเลี้ยงดูพวกเขาและประทานน้ำให้ดื่ม พวกเขาตั้งค่ายอยู่ที่ภูเขาซีนาย ที่ซึ่งพระเจ้าบอกโมเสสให้ขึ้นไปพบกับพระองค์บนยอด มีไฟ
ใหม่นะครับฟังจบก่อน
พระเจ้านำคนของพระองค์ผ่านทะเลทราย ทรงเลี้ยงดูพวกเขาและประทานน้ำให้ดื่ม พวกเขาตั้งค่ายอยู่ที่ภูเขาซีนาย ที่ซึ่งพระเจ้าบอกโมเสสให้ขึ้นไปพบกับพระองค์บนยอดเขา
ยอดเขา
มีไฟและควันพวยพุ่งเต็มไปหมด โมเสสปีนขึ้นไปบนยอดเขาและพระเจ้าก็มาพบเขา พระเจ้าให้บัญญัติ10ประการแก่โมเสสเป็นแผ่นศิลา2แผ่น อย่านมัสการพระเจ้าอื่น อย่าสร้างรูปเคารพ จงให้เกียรตินามของเรา จงรักษาวันสะบาโตเป็นวันพิเศษ จงเคารพนับถือพ่อแม่ของเจ้า อย่าฆ่าคน จงซื่อสัตย์ต่อสามีหรือภรรยาของเจ้า อย่าขโมย อย่าโกหก อย่าอิจฉาในสิ่งที่คนอื่นมี ทีนี้
พระ
ทุกคนก็รู้แล้วว่าจะเชื่อฟังพระเจ้าได้อย่างไร
เจ้า เจ้าได้อย่างไร
บัญญัติ10ประการบอกว่าชาวอิสราเอลจะเชื่อฟังพระเจ้าอย่างไร
มาฟังเรื่องต่อนะคะเห็นเสือนึกถึงเจ้าหญิงจัสมินเลยอ่ะ
ช่วยจากเสียงคำราม
น่ากลัว
ประชาชนของพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระองค์ พระองค์จึงปล่อยให้บรรดาศัตรูของพวกเขามาจับตัวไปเป็นเชลย พวกศัตรูทำลายเมืองเยรูซาเล็มและนำชาวยิวจำนวนมากไปยังบาบิโลนประเทศของตน ดาเนียลเป็นชาวยิวคนหนึ่งที่มาอยู่บาบิโลน
ช่วยสังเกต นั่น
เขาไว้วางใจพระเจ้าและอธิษฐานต่อพระองค์วันละ3ครั้ง พระเจ้าอวยพรดาเนียลทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง พวกผู้นำบางคนอิจฉาดาเนียล ดังนั้นเขาจึงออกกฎหมายใหม่ขึ้นมา ประชาชนต้องอธิษฐานต่อกษัตริย์ดาริอัสเท่านั้น ใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟังจะต้องถูกโยนลงในถ้ำสิงโต ดาริอัสก็เห็นด้วย ดาเนียลยังคงอธิษฐานต่อพระเจ้าเหมือนเดิมจึงถูกจับ ดาริอัสเสียใจมาก เพราะพระองค์ชื่นชอบดาเนียล พระองค์เพิ่งรู้ตัวว่าพระองค์โดนหลอก แต่เปลี่ยนกฎหมายไม่ได้ ดาเนียลจึงถูกโยนลงในถ้ำสิงโต พวกสิงโตคำรามใส่และเดินเข้ามาหาดาเนียลอย่างช้าๆ แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งปรากฏขึ้น พระเจ้านั่นเองที่ส่งทูตองค์นั้นมา ทูตองค์นั้นปิดปากสิงโตไว้ ดาเนียลอยู่ในถ้ำทั้งคืน แต่ไม่เป็นอันตรายอะไรเลย เมื่อฟ้าสาง ดาริอัสรีบไปดูว่าดาเนียลยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ พระเจ้าส่งทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาช่วยข้าไว้ ดาเนียลตอบ กษัตริย์รู้สึกตื่นเต้นมาก ดาเนียลถูกดึงขึ้นจากถ้ำ แล้วกษัตริย์ดาริอัสสั่งให้จับบรรดาศัตรูของดาเนียลโยนลงในถ้ำสิงโต สิงโตขย้ำพวกเขาจนแหลก กษัตริย์ดาริอัสบอกทุกคนในอาณาจักรให้เคารพยำเกรงพระเจ้าของดาเนียล พระเจ้าซึ่งมีชีวิตและฤทธิอำนาจ
ไป
เมื่อดาเนียลถูกโยนลงในถ้ำ ทูตสวรรค์ของพระเจ้าปกป้องเขาจากสัตว์อะไร
เย้โอ้เรื่องอะไรน่าสนใจสวยอะ
พระบุตรที่รัก
พระบุตรที่รัก
ผู้เผยพระวจนะมาราคีกล่าวว่า
พระบิดที่เล็ก
ก่อนที่พระเจ้าจะส่งพระผู้ช่วยคนพิเศษของพระองค์มา ผู้ส่งสารคนหนึ่งจะมาเตรียมทางให้พระองค์ ยอห์นจึงมาก่อนพระเยซู
เล่านิทานให้ฟังง่วง
เขาเทศนาสั่งสอนอยู่ที่ริมแม่น้ำจอร์แดน
เฮ้ยจอแดน <laughs> แม่น้ำจอแดน ขอดูหน่อย ส่งผู้ พิเศษ ของพระองค์มาผู้ส่งสาร คนหนึ่ง จะมาเตรียมทางให้พระองค์ จึงมา พระเยซู เขา สอน อยู่ที่ แม่น้ำจอร์แดน ลืมกด
จงเตรียมทางไว้ให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ยอห์นร้อง
เดี๋ยวขอไปกดก่อน
ผู้เผยพระวจนะมาราคีกล่าวว่า ก่อนที่
โอเคแค่นี้แหละ
จงเตรียมทางไว้ให้องค์พระผู้เป็นเจ้า ยอห์นร้องบอก พระเจ้าจะส่งผู้หนึ่งที่พิเศษมากมาหาประชาชนของพระองค์ จงกลับตัวกลับใจหันจากสิ่งไม่ดีที่เคยทำและรับบัพติศมา ประชาชนก็ทำตามนั้น ท่านคือผู้ที่พระเจ้าสัญญาหรือไม่ พวกเขาถาม ไม่ใช่ ยอห์นตอบ ข้าไม่ควรแม้แต่จะถือรองเท้าของ
เอาอะไรอ่ะ
พระเยซู ประชาชนก็ทำตามนั้น
เอาใหม่นะคะ
ท่านคือผู้ที่พระเจ้าสัญญาหรือไม่ พวกเขาถาม ไม่ใช่ ยอห์นตอบ ข้าไม่ควรแม้แต่จะถือรองเท้าของพระองค์ด้วยซ้ำ พระองค์จะทำสิ่งอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ท่านจะได้เห็น
ท่านจะได้เห็น
พระเยซูมารับบัพติศมาจากยอห์น เมื่อยอห์นเห็นพระเยซูจึงร้องว่า นี่ไง ลูกแกะของพระเจ้าผู้ทรงรับบาปของโลกไป
พวกนี้มาอีกแล้ว อิจฉาพระเยซู เยซูเป็นคนดี
เราอยากให้ท่านบัพติศมาเรา
ช่วยคน
พระเยซูตรัส
แค่คนตายแล้วเขายังเอาดินมาปั้น
ยอห์นตอบว่า ไม่ได้นะพระองค์ เราต้องรับบัพติศมาจากท่าน
แล้วก็ ส่งกลิ่นหอมห้วย
เชื่อเราเถิด พระเยซูตรัส
<laughs> แล้วก็คนก็ฟื้นขึ้นมาเขาก็
นี่เป็นสิ่งที่ควรทำ
แล้วก็มีกลิ่นหอมหวยออกมาจากปากเขาแล้วมนุษย์ก็ ฟื้นขึ้นมานะคะทุกคนอยาก
ยอห์นจึงให้บัพติศมาแก่พระเยซู พระวิญญาณของพระเจ้าลงมาบนพระเยซู
ดูกันร้องเพลงกัน
มีรูปร่างเหมือนนกพิราบ
ฟังไม่ทัน
นี่คือลูกของเรา พระเจ้าตรัส
โอ้พระเจ้าตัด
พระองค์เป็นที่รักของเรา เราพอใจพระองค์มาก
เอาพี่เยซูทำโอ้ my god สวยหรูมาก สวยมากเลยนะคะทุกคน
เราอยากให้ท่าน ยอห์นจึงให้บัพติศมาแก่พระเยซู ขณะที่ยอห์นกำลังให้บัพติศมาพระองค์ พระวิญญาณของพระเจ้าที่เสด็จลงมาบนพระเยซูพระบุตรของพระองค์ มีรูปร่างเหมือนกับ
นก สวยมากค่ะทุกคน งั้นขอตัวลาแล้วนะคะ อ่านหนังสือมากเกินเดี๋ยวไม่ได้นอนนะคะนี่นานหนูนานเป็นชั่วโมง